Whoa, oh, whoa, whoa, oh, whoa. Love me, love who I, I am. Love me, love who I am.
เป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยค่ะ ทักจนแบบว่าแล้วแต่พูดชื่อใครก็ได้ <laughs> เขาก็จะทักเนยเป็นพิกเลตนะคะพี่พิกเลตแล้วก็ค่ะค่ะอย่างนี้
เด็กเตย เอ้าเราจะบอกว่าแฝดสามหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างงี้ หนูพูดจริงๆนะ จริงๆแล้วตอนแรกพี่เนยพี่แจมชื่อเนยแจมหนูอยากให้ตัวเองชื่อครีมอะไรอย่างนั้นมายองเนส อะไรอย่างงี้ เออ แต่แบบ
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเขาเรียกตัวเองว่าหนูชื่อน้องครีมแล้วก็บอกเพื่อนทุกคนว่าชื่อครีมแบบ
อยากเข้าหมวดหมู่บ้าง พี่เนยค่ะ
เนยเขาแบบว่าพร้อมบวกทั้งบุคลิกหน้าตาและกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างสามารถฟาดได้ทุกอย่างเขาสู้ตายเขาเป็นคนใจดีแต่ถ้าสมมติว่า เอ้ยแบบใครมาทำอะไรพี่น้องปุ๊บจะกลายเป็นนางยักษ์ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนางยักษ์เลยเหรอ
ใช่แต่ แต่
ยักษ์เลยเหรอ ทนไม่ได้แทบทุกสิ่งเลยมั้งคะ
จริงๆเส้นเลือดปูดขึ้นมาเลยอะค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
แบบต้องเก็บอารมณ์เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบลงมือไม่ได้ตอนนี้ต้องต้องเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาไม่ชอบให้หนูกับพี่เจกับพี่แจมแบบเสียใจอะไรแบบเสียใจอะไร เอ้า หนูพูดปกติมากเลย น่าจะหนูปะรู้ตัวด้วย เพราะว่าหนูเป็นคนที่เหมือนกับคิดมาก เวลาที่พี่พูดอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกระทบกระเทือนจิตใจเราเรารู้สึกอุ้ยเราแย่มากเราจะไปฆ่าตัวตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราแย่มากเราจะไปฆ่าตัวตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องง้อเหรอคะส่วนใหญ่จะแบบทำเนียนๆเหมือนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบแบบอุ้ยพิกเลตเป็นไรพิกเลตเป็นไรแล้วก็เหมือนแบบเออพิกเลตพี่กลับบ้านพี่ซื้อขนมมาฝากนะอะไรเงี้ยเขาก็จะลงมาก็จะเหมือนแบบเริ่มกินแล้วก็จะเริ่มพูดอะไรเงี้ย
น่าจะง้อหนู
อ้าวเหรอต้องง้อเธอด้วยเหรอ ก็ซื้อขนมมาให้นี่ไง
ทำเป็นลืมไปละกันไม่ง้อสักทีรอไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้
กินขนมไปแล้วไงคะจะว่าฉันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเออ
ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
กลัวจิ้งจกอะค่ะทั้งชีวิตนี้คือแบบโดนจิ้งจกขี้ขี้ขี้ใส่หัวจิ้งจกกระโดดตกใส่หัวจิ้งจกกระโดดใส่เข้ามาในเสื้อผ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโดนบ่อยมากเคยคิดเหมือนกันว่าทำไมจิ้งจกถึงไม่สูญพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คิดเหมือนกันถ้าไม่มีจิ้งจกตัวอะไรจะมากินแมลงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูอะคะหนูไม่ชอบหัวปลาเลยอะค่ะ ไม่ชอบหน้าตาของปลาเลยอะ ไม่ค่อยกิน
หันหางเข้าหาพิกเลตแล้วก็เอาหัวออกไปทางอื่นหรือไม่ก็ต้องตัดหัวปลาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง ต้องตัดต้องอย่าให้เห็นนะปลานึ่งยิ่งกลัวเลยหนังปลาอะไรอย่างเงี้ย
เนยเหรอคะ อะไรดีอะมีอยู่ช่วงนึงที่เนยเอาชนะความกลัวกับแมลงสาบได้แล้วตอนนี้ก็เลยคิดไม่ค่อยออกว่ากลัวอะไรเพราะว่าเนยไปอยู่บนเรือกับชาวประมงอะค่ะหนึ่งอาทิตย์ออกทะเลแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าฝั่งเลยก็คือเนยต้องนอนกับแมลงสาบจากใต้ท้องเรือที่เดินตลอดเวลาจากคืนแรกที่นอนไม่หลับเลยจนตอนหลังคือ ก็เป็นเพื่อนกับมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันไม่กลัวเธอก็ได้ฉันไม่กลัวเธอก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบของที่พิกเลตซื้อให้ของที่เนยซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามันหายไปจะหัวเสียมากน้องเคยซื้อรองพื้นให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบไม่กล้าใช้แล้วก็เก็บเอาไว้เพราะแบบกลัวมันหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวเราะอะไรวะ
หนูกำลังคิดของหนูอยู่ว่าหนูห่วงอะไรเล่าต่อ
จบแล้ว
หนูคิดไม่ออกว่าหนูห่วงอะไรวะ
พิกเลตเลยหันมาถามเนยว่าหนูห่วงอะไร เนยเลยบอกว่าอ๋อพิกเลตเหรอเธอห่วงเงินไง
หนูห่วงเงินใครหยิบออกไปปุ๊บรู้เลยนะใครหยิบไปใครหยิบ
บาทเดียวก็รู้ทุกวันนี้พิกเลตไปไหนนะคะเขาไม่มีตังค์นะคะกระเป๋าตังค์อะมีแต่ว่าไม่มีตังค์ ใบคูปองคูปองลดราคาห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเงินจริงๆไม่มีค่ะ
หนูดูแย่ตัดออก เอาใหม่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 หนูห่วงอะไรดีวะ
ในห่วงห่วงหนังห่วงหนังสือเป็นคนที่แบบว่าชอบอ่านหนังสือแล้วก็ไม่อยากให้มันยับเวลาเราหาหนังสือไม่เจอเราจะหงุดหงิดมากว่าหนังสือเล่มนี้ที่ฉันซื้อมันอยู่ไหน
แตะเลยค่ะ
ทำแหละ
แจมพี่แจมแจม
ไม่แต่จริงๆอ่ะก็เป็นเธอรู้ป่ะ
พี่แจมต่างหากไปต่างประเทศมาปุ๊บเขาก็ซื้อซื้อซื้อ
ไม่แจมอะซื้อยิบย่อยแต่พิกเลตถ้าวันไหนเขาตั้งใจซื้อแล้วอ่ะก็จะตกใจมากแบบว่าซื้อเหมือนแบบพรุ่งนี้โลกจะแตก
ถ้าวันไหนที่เราตั้งใจเอาไว้แล้วว่าซื้อแบบไม่ต้องกลัวเลยอะเหมือนแบบ
ซื้อไม่กลัวตังค์พี่หมด
หนูพอๆกับพี่เลยอย่ามาอืมอืม
อ๋อเนยให้แจมแล้วกันค่ะถ้าต้องเลือกแจมอ่ะเขาจะเหมือนแบบถ้าเขาอยากได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหยิบเลยเออมันไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวนิดเดียววันนี้ซื้อแค่นี้เองนิดเดียวของเขาก็จะมาแบบว่าทุกๆวันทุกวันนี้ซื้อเสื้อผ้ามาไม่ว่าจะเป็นใครซื้อหรือว่าเนยซื้อมามันก็ไม่ใช่ของเนยแล้วอะค่ะมันก็คือของทุกๆคนเลย
ไม่ใช่ค่ะของของพี่เนยก็เหมือนของของเรา
แต่เราจะไม่มีการรวมหัวสามคนนะคะมันจะเป็นสองต้องมีคนหนึ่งที่เป็นคนที่โดนเขาจะชอบรวมหัวแกล้งเนย
ต้องใช่
ไม่ได้แกล้ง
ที่รวมหัวมันเป็นการเมาส์กันสองคนมากกว่ามันไม่ได้แบบทำอะไรบางอย่างขนาดนั้น
เออเราเมากันสอง ก็เขาเรียกว่ารวมหัวปะ
อ๋อรวมหัวเมาส์
เออรวมหัวเมาส์รวมหัวกันแบบว่าทำท่าล้อเลียนเนยอะไรอย่างเงี้ยเนยแบบควบคุมอาหารแล้วเนยผอมลงแล้วเอวมันจะไปก่อนสิ่งแรกเงี้ยคือเอวบางลงคนเนี้ยเขาเล่นเล่นบทแสดงเป็นพัดลมแล้วพิกเลตเขาเล่นเป็นเนยแล้วก็ให้แจมเป่าเหมือนเป็นพัดลมฟู่อย่างเงี้ยแล้วพิกเลตก็เดินผ่านแล้วพิกเลตก็ทำท่าเงี้ย อย่างเงี้ย
เอวเหมือนธงอะนึกออกปะคะเอวร่อนแบบเนี้ย
รวมหัวไหม
ไม่มันเป็นแค่การแบบพูดพูดถึง
อ่ะให้ตอบก่อนตอบก่อน
เอเรียล
จัสมินค่ะ อืม
เบลเบล เบล
เป็นเจ้าหญิงเบลค่ะ
คือรู้สึกว่าเขาสวยที่สุดในเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมด
ปลาเนอะ
เออใช่กลัวเหมือนกัน ถ้าหนูได้เป็นเอเรียลจริงหนูเฉือนหางตัวเองอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าหนูว่ายน้ำได้แล้วหนูเกิดมาแบบนั้นเลยหนูอาจจะไม่กลัวปลาถูกไหมหนูจะไม่กลัวปลาแล้ว
อืมอืมอืมค่ะของแจมเหรอคะก็ชอบเจ้าหญิงเบลค่ะเพราะว่าแบบเขาเป็นคนจิตใจดีให้โอกาสทุกๆคนเนยรู้สึกว่าเจ้าหญิงจัสมินเนี่ย
ทำไมวะ
เอวล่อน
อ๋อจัสมินโซโชเอล
ไม่ใช่ป่ะฉันชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่เอวฉันหนา เขาเป็นแบบเจ้าหญิงที่มีจิตใจแบบเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนรักอิสระมาก ซึ่ง เหมือนเนย ชอบมากชอบมาก
ไม่ฉันก็ตอนแรกหนูคิดขนมปังช่วยจำมันก็ดีเหมือนกันจำบท
ขนมปังขนมปังไม่ฉันก็ตอนแรกหนูคิดขนมปังถ้วยจำมันก็ดีเหมือนกันจำบทหรือไม่ไม่ไม่หรือว่าประตูหนทุกแห่งกับคอปเตอร์ไม้ไผ่ที่เอาอะไร
เฮ้ยประตูเห็นไหมล่ะ
แต่หนูความจำไม่ค่อยดี
เขาบอกแล้ว
พี่เนยไม่แต่พี่เนยคิดว่าไงพี่เนยคิดว่า
เฮ้ย ขนมปังจำทุกอย่างได้ถ้าเราฉลาดเราทำได้ทุกอย่างคอปเตอร์ไม้ไผ่ไหม
ไม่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 ขนมปังจบมาหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ เออขนมปัง
สอง อ่ะหนูว่าขนมปังช่วยจำค่ะ
ถ้าเราสามารถจำทุกอย่างได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เหมือนแบบอ่านหนังสือแล้วก็
เออมีความรู้ฉลาดขึ้นมาเลย
มีความรู้อะไรเงี้ย แบบให้ขนมปังช่วยให้เราแบบฉลาดขึ้นเพราะเราจำทุกอย่างได้อะไรเงี้ยครูสอนอะไรมาจำได้หมดเลยไม่เคยลืมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ